วันที่ 8 มกราคม 2567 เจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการไฟป่าพิษณุโลก ส่วนควบคุมไฟป่า สำนักป้องกันปราบปรามและควบคุมไฟป่า กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ร่วมพิธีเปิดและเป็นวิทยากรฝึกอบรม กิจกรรมการพัฒนาองค์กร และเสริมสร้างความเข้มแข็งของเครือข่าย โครงการฝึกอบรมปฏิบัติการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน ให้แก่เครือข่ายอาสา อสอส. บ้านน้ำดำ หมู่ที่ 10 และเครือข่ายอาสา อสอส. บ้านหินลาด หมู่ที่ 14 ตำบลดอนทอง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก เพื่อเป็นการพัฒนาองค์กรและเสริมสร้างความเข้มแข็ง เสริมสร้างการปฏิบัติงานแบบมีส่วนร่วมระหว่างชุมชนและเจ้าหน้าที่ของรัฐ ณ สำนักสงฆ์บ้านหินลาด หมู่ที่ 14 ตำบลดอนทอง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก โดยมีนายอัครโชค สุวรรณทอง นายอำเภอเมืองพิษณุโลก เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยปลัดอำเภอเมืองพิษณุโลก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนทอง นายโกเมศ พุทธสอน ผู้อำนวยการบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 11 ในฐานะประธานกรรมการ คณะกรรมการบริหารจัดการทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าแบบมีส่วนร่วม สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 11 พิษณุโลก นายกิติศักดิ์ แก้วมณี ผู้อำนวยการส่วนควบคุมและปฏิบัติการไฟป่า สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 11 นางกัญญณัฐ วงศ์เนน ผู้อำนวยการส่วนประสานความร่วมมือด้านทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 11 นางสาวสมใจ กินไทยสงฆ์ หัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่าภูหินร่องกล้า พร้อมเจ้าหน้าที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 11 เจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาน้อยเขาประดู่ ประธานเครือข่าย อสอส. บ้านน้ำดำ ประธานเครือข่าย อสอส. บ้านหินลาด และสมาชิกเครือข่าย อสอส. เข้าร่วมกิจกรรม โดยมีกิจกรรมดังนี้ เจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการไฟป่าพิษณุโลก เป็นวิทยากรบรรยายภาคทฤษฎี บรรยายความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับไฟป่า บรรยายเรื่องเทคนิคและวิธีการดับไฟป่า และการจัดการเชื้อเพลิง บรรยายการใช้และบำรุงรักษาเครื่องมือดับไฟป่า เจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการไฟป่าพิษณุโลก เป็นวิทยากรบรรยายภาคปฏิบัติ สาธิตและฝึกปฏิบัติการดับไฟป่า ประชุมเพื่อระดมความคิดเห็นและนำเสนอแนวทางการปฏิบัติงานของเครือข่าย อสอส. ในการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน โดยเน้นนโยบายข้อสั่งการในการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน ตามนโยบายข้อสั่งการของพลตำรวจเอกพัชรวาท วงษ์สุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และตามนโยบายข้อสั่งการของนายอรรถพล เจริญชันษา อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบ